ช่วงธุรกิจติดดาว
ช่วงธุรกิจติดดาวสัปดาห์นี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูอาชีพที่เรียกว่ายอดฮิตทำเงินครับใครๆก็ทำได้ครับกับธุรกิจการขายก๋วยเตี๋ยวครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณอภิวิทย์บุญส่งกิจครับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดกระทุ่มแบนครับสวัสดีครับคุณอภิวิทย์คร
ครับ สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีครับ
ครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
เอส เอ็ม อี มือโปรครับ
ครับ ครับ
ครับผมธุรกิจร้านก๋วยเตี๋ยวเห็นบอกว่าโอ้โหกำลังเติบโตไปได้นะไม่ว่าก๋วยเตี๋ยวอะไรคนก็ชอบกินเหรอครับ
ครับ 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 ใช่ครับ เพราะว่าธุรกิจก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเป็นอาหาร
ครับ
และเป็นอาหารหลักของคนไทยด้วยครับ
อ๋อ ใช่ครับ
ราคาไม่แพง <laughs> คือคือคนเอ่อนิยมบริโภคฮะ
<laughs> กินได้ทุกมื้อ
ฮะถ้าเราไปทำเองใช่ไหมฮะ
ครับ
อาจจะอาจจะแพงกว่าที่เราเราซื้อทานนะฮะแล้วก๋วยเตี๋ยว่นี่เป็นเป็นเอ่อเป็นชามหนึ่งก็ยี่สิบห้าสามสิบบาท
ใช ครับ
เป็นราคาแบบทั่วๆไป
ทั่วๆไปครับ
ฮะคือผู้บริโภคเนี่ยทุกทุกชนชั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นคนทำงานนะฮะเจ้าของกิจการหรือว่าเป็นบริษัทออฟฟิศเนี่ยสามารถทานได้หมดอะครับ
ครับ ครับ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวที่นะฮะคนชอบกินชอบทานนะผมเองก็ชอบกินก๋วยเตี๋ยวนะ
ครับ ใช่
มื้อเช้าก็ได้กลางวันก็ได้เย็นก็ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ทานง่ายนะฮะทานง่ายแล้วเป็นของร้อนไงฮะ
ครับผม อ๋อใช่
เป็นของร้อนแล้วบางทีเราอยากจะเอ่อเพิ่มเติมอยากจะหวานหน่อยเราก็ปรุงเองได้ด้วย
<laughs> เมนูหลากหลายนะฮะตามความชอบของแต่ละคนนะก็ก๋วยเตี๋ยวนี่ต้องบอกว่าโอ้โหมีหลากหลายมากนะครับเมนูก็เยอะแยะอยากกินอะไรนะจะเป็นแหมแห้งก็ได้ต้มยำก็ได้ว่ากันไป
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับใช่ครับ
อ่ะพูดถึงร้านก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดกระทุ่มแบนทราบว่าเติบโตอย่างต่อเนื่องเลยตอนนี้สาขาเปิดที่ไหนบ้างครับ
ใช่ครับ ตอนนี้สาขาก็มีเอ่อตอนตอนนี้สี่ร้อยขึ้นสี่ร้อยละสี่ร้อยสาขา
ขึ้นสี่ร้อยสาขาครับพี่น้องครับ
ก็มีทั่วประเทศนะฮะไม่ว่าจะเป็นเชียงรายเชียงใหม่
ครับ ครับ
ภูเก็ต นะฮะภาคใต้เอ่อสุราษฎร์ธานี
ครับผม ครับ
นะหาดใหญ่
เหรอครับ
นะฮะทั่วไปเลยฮะกรุงเทพและปริมณฑล
อ๋อ
นะครับเพราะว่าเพราะว่าของเราเนี่ยวัตถุดิบเอ่อเราจะส่งให้เอ่อสำเร็จรูป
ครับผม ครับ
เราเลยสามารถที่จะกระจายสาขาได้ทั่วประเทศ
อ๋อเหรอครับ
อืมครับ นะฮะก็คือเราจะส่งผงซุปก๋วยเตี๋ยว
เนี่ยฮะพี่น้องครับ
อ่าผงซุปก๋วยเตี๋ยวให้
อย่างนี้นะครับ
ใช่ครับแล้วก็ตัวซอสซอสหนังหมูพะโล้ไร้มันย่างถ่านปรุงรสสำหรับใส่ก๋วยเตี๋ยวสองอย่างเนี่ย
อ๋อเหรอครับ
เอ่อเอาไปใส่ในก๋วยเตี๋ยวมันก็ทำให้ก๋วยเตี๋ยวอร่อยแล้วก็มีรสชาติเอกลักษณ์แตกต่างไม่เหมือนคนอื่นเขาละ
ครับ เลยครับ
ฮะ
นี่หัวใจพี่น้องครับ
ครับ
ผงซุปก๋วยเตี๋ยวครับนะฮะเราใส่ยังไงครับเนี่ยผงซุปก๋วยเตี๋ยว
อืม ถ้าผงซุปก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราเพียงแต่เทน้ำใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวแปดลิตรน้ำเดือดแล้วก็เทผงซุปไปหนึ่งซองกระดูกหมูหนึ่งกิโล
ครับ อ๋อครับ
แค่นั้นก็น้ำเดือดเราขายได้เลย
เรามีสูตรให้ใช่ไหมครับ
มีสูตรให้ครับ
สอนให้ใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
นี่ฮะ
ส่วนตัวซอสหนังหมูพะโล้และมันย่างถ่านปรุงรสใส่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราเพียงแต่ไปอุ่นนะฮะ
ครับผม อ๋อ
เราเพียงแต่ไปอุ่นในเอ่ออาจจะเป็นกระทะไฟฟ้านะพอละลายปุ๊บเราก็ตักใส่ก๋วยเตี๋ยวได้เลยหนึ่งนาทีหนึ่งชามที่จัดให้
ครับ ครับ เลยครับ
แค่นี้ก็ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยแล้วครับ
ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยแล้ว
ส่วนอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นของสดหมูผักเส้นเราก็ซื้อเองตามตลาดได้เลย
ครับ ซื้อเองตามตลาด
ไม่ได้ส่งให้ นะฮะและ
อ๋อซึ่งมีขายทั่วไปอยู่แล้ว
ทั่วไปแต่แต่สองอย่างเนี่ยเราจะส่งให้เฉพาะลูกค้าแฟรนไชส์
ครับ เลยครับ
นะฮะไม่มีขายทั่วไป
ไม่มีขายทั่วไปก็เป็นสูตรเฉพาะของก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดกระทุ่มแบน
นะครับ เป็นสูตรเฉพาะ ใช่ครับ
โดยเฉพาะเนี่ย ซอสหนังหมูพะโล้
ใช่ครับ
จุดเด่นเป็นยังไงนะฮะตัวเนี้ยเห็นบอกอร่อยมากเลย
ก็จุดเด่น จุดเด่นก็คือจะเป็นเอ่อหนังหมูพะโล้นะฮะตัวหนังหมูเนี่ยเราต้องมาย่างถ่านให้หอม
ครับ ครับ
นะฮะพอย่างถ่านเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาหั่นเป็นชิ้นๆ
ครับ
เสร็จแล้วนำมาปรุงรสนะฮะ
อืม
ครับ
อ่าก็เป็นสูตรเฉพาะนะฮะ
สูตรเฉพาะครับ
นะไม่เหมือนใครเจ้าแรกในเมืองไทยพี่น้องครับ
ใช่ครับ
<laughs> นะแล้วก็ทำให้ก๋วยเตี๋ยวหมูนี่แหละอร่อยมากเลยนะฮะ
ใช่ใช่ ครับใช่ฮะ
เห็นบอกว่าอาชีพการขายก๋วยเตี๋ยวรายได้ก็ดีด้วยแหละครับรายได้สักเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ คือต้นทุนนะฮะต่อชามถ้าเราขายยี่สิบห้าบาทนะต้นทุนก๋วยเตี๋ยวก็อยู่ที่ประมาณสิบสามบาทต่อชาม
ครับ อ๋อก็ครึ่งหนึ่ง
นะฮะ ก็ครึ่งต่อครึ่งฮะ
กำไรครึ่งต่อครึ่งเลยเหรอครับ
ใช่สมมุติถ้าเราขายวันหนึ่งได้สักเอ่อสองร้อยชาม
ครับผม
ใช่ไหมฮะสองร้อยชามก็กำไรสองพันกว่าบาทแล้วฮะ
โอ้โหน่าสนใจพี่น้องครับ
ครับ ครับต่อวันนะฮะ
ครับ
ครับขึ้นอยู่กับทำเลด้วย
อ๋อ
นะฮะบางคนเนี่ยเขาไม่เขากังวลไงฮะเขากลัวว่าเออ ซื้อไปมันธุรกิจมันจะทำทำได้ไหมยากไหม
อ่าบางคนไม่มีประสบการณ์ทำได้เหรอ
ทำงานอย่างเดียวเงี้ยไม่เคยไม่เคยมาทำเงี้ยพอพอเรามาสอนปุ๊บโอ้โหง่ายมากเลย
ครับ
เออลวกเส้นให้สุกอย่างเดียวน้ำเดือดก็มีช้อนตวง
<laughs> ครับ
ตักหนังหมูพะโล้เนี่ยก็มีช้อนตวงให้นะมะนาวหนึ่งช้อนน้ำปลาหนึ่งช้อนน้ำปลาน้ำตาลหนึ่งช้อนที่จัดเตรียมให้อย่างเดียวครับ
ครับ เรามีอุปกรณ์ให้พร้อมเลยเรียกว่าจัดเตรียมให้มีมาตรฐานให้ด้วย
ครับ ครับมีมาตรฐานคือขออย่างเดียวคือเอ่อผงซุปเนี่ยเราให้ใส่น้ำแปดลิตรก็ต้องแปดลิตร
ครับ
นะฮะ
อ๋อครับ
นะฮะถ้าเกิดว่าใส่มากกว่านี้มันอาจจะรสชาติมันอ่อนไม่เข้มข้น
ใช่
หนังหมูพะโล้นี่ต้องใส่
ครับ
ถ้าเราไม่ใส่เนี่ยเราก็ไม่มีเอกลักษณ์ของก๋วยเตี๋ยวของเรา
ใช่ซอสหนังหมูพะโล้เนี่ยครับเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้า
ใช่ครับ
นะฮะทุกคนมาก็มาชอบตรงนี้แหละครับนะอร่อยมากถามถึงรูปแบบนะฮะร้านก๋วยเตี๋ยวปัจจุบันของรสเด็ดกระทุ่มแบนมีกี่รูปแบบครับ
ครับ ครับ คือรูปแบบการลงทุนเนี่ยจะมีสามรูปแบบนะฮะอ่ารูปแบบที่หนึ่งก็คือสองหมื่นห้าพันเก้าร้อย
ครับ อ่าแบบที่หนึ่ง สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาทพี่น้องครับ
อ่าตรงเนี้ยจะเหมาะสำหรับเอ่อคนทำงานอยากมีรายได้เสริมหลังเลิกงานนะฮะ
ครับ
นะครับก็คือง่ายๆเพียงแต่เอ่อมาถึงเตรียมร้านเทน้ำใส่หม้อก๋วยเตี๋ยว
ครับ
แปดลิตรน้ำเดือดเทผงซุปไปหนึ่งซองก็พร้อมขายเลยลวกเส้นขายได้เลยแล้วก็อุ่นพะโล้แค่นั้นเอง
อ๋อ ครับผมก็สะดวกสบายหลังเลิกงานก็ทำได้สิครับ
นะฮะ อ่า ใช่เมนูก็จะมีต้มยำก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำขลุกขลิกแห้งก๋วยเตี๋ยวน้ำนะฮะก็คือเมนูจะไม่เยอะจะเหมาะสำหรับ
ครับ ครับ อ๋อ
ทำคนเดียวแล้วก็เอ่อเป็นรายได้เสริมนะฮะหลังเลิกงาน
ครับผม
แล้วก็แบบที่สองสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
แบบที่สองครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยครับ
นะฮะ จะมีเมนูก๋วยเตี๋ยวหมูแห้งน้ำต้มยำก๋วยเตี๋ยวทะเลก๋วยเตี๋ยวรวมมิตรก๋วยเตี๋ยวซี่โครงหมูตุ๋นข้าวซี่โครงหมูตุ๋นเย็นตาโฟ
ครับ อ๋อ ครับ
ตรงนี้จะเหมาะสำหรับเอ่อทำจริงๆละไม่
ครับ
คือทำงานด้วยก็คงลำบากละ
เรียกว่าเป็นมืออาชีพเลยออกมาทำงานกัน
นะฮะ อืมนะครับ
ทำธุรกิจกันเต็มที่เลย
ใช่ฮะเพราะว่าเมนูจะเยอะหน่อยจะทำจะทำให้รายละเอียดการเตรียมของเยอะขึ้น
ครับ ครับผม
ใช่ไหมครับแล้วก็เอ่อจะเหมาะสำหรับเอ่อคนที่แบบว่าทำจริงๆแล้วอะครับ
ครับ
แล้วก็อีกอีกชุดหนึ่งก็เป็นห้าหมื่นห้าหมื่นเก้าจะเป็นชุดใหญ่
อ๋อเหรอครับ
ฮะอาจจะเอ่ออาจจะเป็นห้องแอร์หรืออยู่ในห้าง
ครับ
นะฮะเมนูก็จะ
หรือเป็นร้านอาหาร
หรือร้านอาหารเมนูจะเยอะขึ้นมาอีกนอกเหนือจากเอ่อเมนูแบบสามหมื่นเก้าแล้วจะเพิ่มมาคือก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นยาจีนและเนื้อตุ๋นยาจีน
อ่า มีอะไรครับ อ๋อเหรอครับเพิ่มเมนูเข้ามาข้าวก็มีด้วย
ใช่ครับเมนูจะเยอะขึ้นมาอีก มีทั้งข้าวทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งทุกอย่างครับ
ครับ เมนูก็หลากหลายขึ้นโอกาสในการขายก็ก็มากขึ้น
ก๋วยเตี๋ยวไก่ สูงขึ้นก็คือพูดง่ายๆว่า เอ่อมีครบไงฮะก๋วยเตี๋ยวไก่ก็มีก๋วยเตี๋ยวหมูก็มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็มีก๋วยเตี๋ยวซี่โครงหมูก็มี
ครับ ครับ ครับผมก็หลากหลายมีสามรูปแบบพี่น้องครับนะครับ
ครับ หลากหลายเลย
แบบที่หนึ่งก็ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยนะครับ
สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย
แบบที่สองก็สามหมื่น
อ่า สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
แล้วก็แบบที่สาม
ห้าหมื่นเก้าครับ
ครับ เหมาะสำหรับใครบ้างฮะอาชีพการขายก๋วยเตี๋ยวครับ
ก็คือเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าเอออยากจะเป็นเจ้าของกิจการละ
ครับ
บางทีทำงานก็เออเออมองมองว่าเงินเดือนอาจจะ เท่านี้ไม่ขึ้นใช่ไหมครับ
ครับใช
แล้วก็เริ่ม่เบื่อละอ่าเราก็มองหาอาชีพส่วนตัวละนะฮะก็คือตรงเนี้ยเออเหมาะสำหรับคนที่ต้องการเออ เออต้องการหาอาชีพส่วนตัวเป็นเจ้าของกิจการ
ใช่ครับอยากเป็นเถ้าแก่ใช่ไหมครับ
แม่บ้านอยู่บ้านใช่ไหมครับอยากจะช่วยเออสามี
อ๋อ สามีทำมาหากินนะครับ
อะไรเงี้ยอืมบางทีเบื่ออยู่บ้านก็เหงาใช่ไหม
<laughs> ใช่ลูก
มีทำเลอยู่หน้าบ้าน
ลูกโตแล้วเอา
มีทำเลอยู่หน้าบ้านเราสามารถค้าขายได้กำไรวันห้าร้อยพันหนึ่งเขาก็โอเคแล้วไม่ได้หวังอะไรไม่ได้หวังผลอะไรมากมายใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
นะฮะครับผม
ซึ่งทั้งสามชุดเนี่ยบริษัทก็จัดเตรียมอุปกรณ์ให้ครบเลยเหรอครับ
มีครบเลยครับก็จะมีรถเข็นพร้อมป้ายโลโก้มีหม้อก๋วยเตี๋ยวเตาแก๊สพร้อมสายหัวเร่งชามช้อนตะเกียบเหยือกน้ำผงพริก
มีอะไรบ้างครับ ครับ
และอุปกรณ์ในการลวก
อันนี้อันนี้พร้อมเปิดเลยนะครับเนี่ย
พร้อมเลยครับ
โอ
ยกเว้นโต๊ะเก้าอี้เขาไปจัดหาเอง
้ ครับผม
นะครับ
ก็เรียกว่าพร้อมเลยนะครับ
พร้อมเลยครับ
แล้วก็สามารถดำเนินการเปิดได้เลยอุปกรณ์เราเตรียมให้แล้วอบรมให้ด้วยเหรอครับ
ครับเตรียมให้เลย ฮะอบรมให้ด้วยครับคืออบรมตั้งแต่เตรียมวัตถุดิบนะฮะจัดร้านเทน้ำใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวจุดเตาแก๊สเลยครับ
ครับ อ๋อเหรอครับ
ฮะ
ไม่มีประสบการณ์ไม่มีพื้นฐานไม่เคยทำก๋วยเตี๋ยวมาก่อนก็ทำได้เหมือนกัน
ก็ทำได้ก็ทำได้ ฮะ เพราะทุกอย่างสำเร็จรูปหมดแล้วฮะ
ครับผม
น้ำซุปเราไม่ต้องไปเราใส่น้ำแปดลิตรเท่านั้นเอง
ครับ
น้ำเดือดเราก็เทผงซุปไปหนึ่งซอง
ครับ
หนังหมูเราก็ไม่ต้องไปปรุงอะไรไปอุ่นให้ละลาย
ครับ
แล้วก็มาตักใส่ก๋วยเตี๋ยวได้เลย
ครับผม
ครับ
ก็เป็นโอกาสสำหรับทุกคนนะครับ ที่อยากเป็นเถ้าแก่ครับ อยากจะเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวครับเป็นธุรกิจที่เรียกว่าสำเร็จรูปแล้วครับนะครับ
ครับ ครับ
มีทั้งประสบการณ์ให้นะครับ มีอุปกรณ์ให้ สอนวิธีการทำธุรกิจบริหารจัดการติดอะไรก็ปรึกษา
ใช่ครับใช่ครับ โทรปรึกษาได้เลยครับ
คุณอภิวิทย์ได้ตลอดเลย
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับก็คือธุรกิจเนี่ยเอ่อผมจะเน้นกับลูกค้าว่า
ครับผม
คือทำตามมาตรฐานที่เราสอนแค่นั้นเองก็ประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ ครับผม
เอ่อหนึ่งนะฮะเอ่อรูปแบบร้านเนี่ยเอ่อหนึ่งต้องสะอาดใช่ไหมฮะสองบริการ
ครับ ครับผม
สามคือมาตรฐานของรสชาติแค่นั้นแหละครับ
ครับแค่นี้นะ
อ่าลูกค้าเข้าปุ๊บเราเรียกลูกค้าหน่อยอ่านะมาเชิญครับทานอะไรครับยิ้มแย้มแจ่มใสอันนี้ลูกค้าก็ประทับใจหนึ่งละใช่ไหมพอ่ทานพอทานปุ๊บอ่าอาหารก็รสชาติอร่อยนะเออแตกต่างไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับ
ครับอ่ายิ้มแย้มแจ่มใส ครับ ใช ครับ ครับ
อ่าร้านสะอาดนะครับแค่นี้ลูกค้าก็เป็นลูกค้าประจำแล้วฮะประสบความสำเร็จแล้วครับ
ใช่ครับ ครับผม ก็ทำไม่ยากคุณผู้ชมครับ
ครับ
ใครๆก็ทำได้แล้วก็รวยได้กับอาชีพการขายก๋วยเตี๋ยวครับเป็นอาชีพหลักก็ได้
ครับ ใช่ครับ
อาชีพเสริมก็ได้
ครับ
สุดท้ายเชิญคุณอภิวิทย์ เชิญชวนพี่น้องครับที่กำลังสนใจอยากเป็นเถ้าแก่ครับ
ครับ
เข้ามาสู่ธุรกิจการขายก๋วยเตี๋ยวกับก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดกระทุ่มแบนครับ
ครับ ครับก็คือธุรกิจก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเป็นอาหารหลักของคนไทยอยู่แล้วนะฮะซึ่งราคาไม่แพงคนไทยก็นิยมบริโภคนะฮะเพียงแต่ว่าเราต้องมีจุดเด่นนะฮะทำยังไงเราถึงจะมีความแตกต่างนะฮะไม่เหมือนคนอื่นเขานะฮะถ้าถ้าเรามีจุดเด่นนะฮะมีเอกลักษณ์ของตัวเองเนี่ยเราก็มีโอกาสในการขายถึงแม้ว่าเอ่อเราจะไปขายในย่านย่านที่เป็นย่านอาหารซึ่งมีร้านอาหารเยอะนะฮะไอ้นั่นคือไม่ใช่ปัญหา
ครับ ครับ
คือดีด้วยซ้ำไป เพราะว่าถ้าเราไปอยู่ในแหล่งอาหารเนี่ยแสแสดงว่าตรงนั้นนะมีมีมีคนมีผู้บริโภคมีกำลังซื้อใช่ไหมแต่เขาก็ไม่ไปทานเราทุกวันหรอก
ใช่ครับลูกค้าเยอะครับ ครับ
เขาก็จะหมุนเวียนวันนี้ทานข้าวทานก๋วยเตี๋ยวทานเย็นตาโฟใช่ไหมฮะแล้วก็กลับมาทานเรา
ใช่ ครับ
นะฮะถ้าเกิดว่าเรามีขาประจำได้เนี่ยนะฮะเราเออเราก็ประสบความสำเร็จแล้วครับ
ครับผม
นะครับ
ก็เป็นธุรกิจที่ทำง่ายรายได้ดีครับทุกคนใครๆก็ทำได้ครับ
รายได้ดี ทำได้ครับ
อ่ะผู้ที่สนใจอยากเข้าร่วมธุรกิจนะครับก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดกระทุ่มแบน
ครับ
อยากจะเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวบ้างติดต่อกันได้ที่เบอร์ไหนครับคุณอภิวิทย์
ครับ ก็ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่งเก้า
ครับ
หนึ่ง ห้า สี่ เก้า แปด ห้า
ครับ
นะฮะหรือเข้าไปที่เว็บไซต์พิมพ์คำว่าก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดกระทุ่มแบนนะครับ
ครับผมนี่ครับ
ก็ครับผม
ก็เปิดกว้างครับสำหรับพี่น้องครับทั่วประเทศครับกับการเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวอาชีพการขายก๋วยเตี๋ยวครับ
ครับ ใช่ครับ
ก็ทุกคนทำได้ครับและเป็นอาชีพที่น่าสนใจมากครับสอดคล้องกับเศรษฐกิจปัจจุบันครับ
ครับ ครับ
รายการ เอส เอ็ม อี มือโปรวันนี้นะครับในช่วงธุรกิจติดดาวต้องขอบคุณมุมมองดีๆประสบการณ์ดีๆและโอกาสนะ
ครับ ครับ
จากผู้ประกอบการของเราครับคุณอภิวิทย์บุญทรงกิจครับขอบคุณมากคร
ครับครับสวัสัดีครับสวัสดีครับ
บ ครับผมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับแล้วติดตามช่วงต่อไปของรายการครับ
จากประสบการณ์ความอร่อยมากกว่า สี่สิบ ปี เราเปิดให้บริการแล้ววันนี้กว่า สามร้อย สาขาทั่วประเทศ ร้านก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดกระทุ่มแบน ต้นตำรับก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำคลุกคลิกสูตรเข้มข้นรสจัดจ้าน เปิดโอกาสทองสู่การเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยเงินลงทุนเริ่มต้นเพียง สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท คุณจะได้รับรถเข็นก๋วยเตี๋ยวพร้อมอุปกรณ์ครบชุด พร้อมหลักสูตรการอบรมแบบเข้มข้น สามารถเปิดร้านได้ทันที โดยบริษัทจะจัดส่งวัตถุดิบที่สำคัญ อาทิ ผงซุปก๋วยเตี๋ยวและซอส หนังหมูพะโล้ไร้มันย่างเตาถ่าน ซึ่งจะทำให้รสชาติก๋วยเตี๋ยวอร่อย แตกต่างไม่เหมือนใคร
เรียนเชิญทุกๆท่านนะครับที่กำลังมองหาอาชีพอยู่นะครับมาเป็นเจ้าของธุรกิจร้านก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดกระทุ่มแบนนะครับไม่ยากเลยครับขอให้มีเริ่มต้นด้วยเรามีใจรักนะฮะต่อการเป็นอยากเป็นเจ้าของกิจการนะฮะหรืออาชีพส่วนตัวธุรกิจก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเป็นอาหารหลักของคนไทยนะฮะราคาไม่แพงนะฮะถึงแม้ว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีหรืออะไรเงี้ยคนก็ยังต้องทานนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดกระทุ่มแบน ทำง่าย รายได้งาม ใครขายก็รวยได้ สนใจเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวโทรด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สี่ เก้า แปด ห้า และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ หก สี่ สอง หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท รสเด็ด ดอท เน็ต